เราก็จะรักษาในจากสาเหตุของโรคเป็นหลักนะคะ คือภาวะ OSA เนี่ยมันน่าสนใจตรงที่ว่าเป็นได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆไปจนถึงผู้ใหญ่ การรักษาในแต่ละช่วงอายุเนี่ยจะมีความแตกต่างกันไปตามสาเหตุหลักของโรค ถ้าในเด็กเนื่องจากที่ได้พูดตั้งแต่ต้นว่ามาด้วยอะดีนอยด์ทอนซิลโตเป็นหลัก กลุ่มนี้เนี่ยแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีภูมิแพ้ร่วมด้วย ถ้าอาการยังเป็นไม่เยอะหรือว่าเพิ่งเป็นเริ่มต้นเนี่ยเราก็จะมีการใช้ยาในกลุ่มที่เรียกว่า intranasal steroid หรือว่ายาพ่นจมูก จะเป็นตัวเดียวกับที่เรารักษาภูมิแพ้ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเป็นยากินตัว montelukast สองตัวนี้ก็คืออาจจะให้ร่วมกัน แล้วก็พิจารณาติดตามไปข้างหน้า ถ้าใน 6-8 สัปดาห์แล้วยังไม่ดีขึ้น อาการยังเป็นหายหายอยู่ยังไม่ได้มีดีขึ้น ก็ถัดไปก็คือเราก็จะแนะนำเรื่องของการตรวจ sleep test นะคะ ก็คือมาตรวจ ภาวะการนอนหลับ เราจะได้การตรวจ sleep test หรือว่าเรียกว่า polysomnography เนี่ยเป็นการตรวจการนอนหลับชนิดเต็มรูปแบบ ก็จะสามารถบอกได้วินิจฉัยได้ว่าตกลงเป็นโรค OSA หรือไม่นะคะ แล้วก็บอกระดับความรุนแรงของโรคได้ ถ้าเกิดเป็นระดับกลางขึ้นไปในเด็กเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะแนะนำ ถ้าใช้ยาไม่ได้ผล แสดงว่ายาอาจจะช่วยเพียงบางส่วน เพราะฉะนั้นวิธีในการรักษาหลักของเด็กจริง ๆ ก็คือการผ่าตัดเอาต่อมอะดีนอยด์แล้วก็ต่อมทอนซิลออก แล้วก็หลังการรักษาด้วยการผ่าตัดก็ควรจะต้อง จริงๆก็คือควรต้องประเมินภาวะความเสี่ยงของการผ่าตัดด้วยนะคะ เพราะว่าในเด็กเล็กก็จะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงกว่าในผู้ใหญ่ ต้องประเมินความเสี่ยงทั้ง ก่อนแล้วก็หลังผ่าตัด แล้วก็ต้องติดตามดูว่าหลังการรักษาแล้วเด็กอาการดีขึ้นไหม เพราะว่าในเด็กเนี่ยจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ เนื่องจากว่าต่อมอะดีนอยด์กับต่อมทอนซิลเนี่ยมันจะโตได้จนถึง 7-8 ขวบ บางคนคือมารักษาตั้งแต่เล็กๆ ถ้าเรายังควบคุมเรื่องของการติดเชื้อกับคุมเรื่องของภูมิแพ้ได้ไม่ดีเนี่ย โอกาสที่ต่อมอะดีนอยด์ที่จะโตซ้ำก็ยังจะมีอยู่ อาจจะต้องตามซ้ำหลังจากที่อาจจะต้องให้คำแนะนำคุณแม่ คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็หลังจากที่เรารักษาด้วยการผ่าตัด ก็จะมีบางส่วนที่จะคล้ายๆผู้ใหญ่ก็คือในเด็กที่เริ่มเข้าสู่วัยรุ่น หรือว่ามีน้ำหนักค่อนข้างเยอะร่วมด้วย กลุ่มนี้เนี่ยถ้ารักษาด้วยการผ่าตัดแล้วไม่ดีขึ้น ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คืออาจจะต้องใช้การรักษาด้วยเรื่องเครื่องแรงดันบวกนะคะ หรือเราเรียกว่า CPAP เป็นตัวที่ ใส่หน้ากาก แล้วก็มันจะมีแรงดันที่เป็นลักษณะแรงดันบวก ที่ให้ตลอดคืน กลุ่มนี้เนี่ยก็คือเพื่อที่จะเปิดทางเดินหายใจส่วนบน ไม่ให้ทางเดินหายใจส่วนบนเนี่ยอุดกั้นนะคะ ก็คือจะเป็นการรักษาอีกกลุ่มหนึ่งคล้ายๆในผู้ใหญ่แล้วก็ต้องประเมินซ้ำเหมือนกัน ส่วนอื่นๆที่จะมาเอามาช่วยได้ก็คือรักษาไปพร้อมๆกัน ก็คืออย่างเช่น ในเด็กที่มีภาวะอ้วนน้ำหนัก ภาวะน้ำหนักเกินก็จะคล้ายๆผู้ใหญ่คือในกลุ่มนี้นอกจากที่เรารักษาหลักๆดังที่กล่าวมาแล้วเนี่ยควรจะต้องควบคุมน้ำหนัก เราก็ลดน้ำหนัก ร่วมกันไปด้วยนะคะ แล้วก็ อีกภาวะหนึ่งก็คือถ้าเป็นเริ่มเป็นเด็กโต แล้วก็มีปัญหาเรื่องของฟันการสบฟันไม่สบกัน หรือว่า เรื่องของช่องปากแคบ ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งก็คือการรักษาโดยใช้การจัดฟัน หรือว่าใช้ ตัวใส่ที่ดึงลิ้นออกมาไม่ให้มันอุดกั้นทางเดินหายใจขณะหลับ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกอื่น ๆ ค่ะ